คนที่เขาไม่ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ทำตัวไม่ค่อยดีนะครับหลวงตาทำไมเขาถึงได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งแต่ ตัวหนูเองนะครับไหว้พระสวดมนต์ก็ตั้งใจทำงานแต่ว่า ทำไมมัน ไม่ไม่ได้แบบเขาเงี้ย
อะไรกันในโลกนี้ ปัจจุบันมันมาจากอดีตตุ
ครับ
มีคนมา พรรณนาเรื่องพวกนี้ให้หลวงตาฟังตั้งแต่สมัยยังไม่บวชแล้ว ปัจจุบันมันคืออดีต
ครับ
อดีตที่เขาทำบางคนมันทำบุญมาทำ กรรมฐานหรือทำความดีมันยาวนานนะตุบางชาติเนี่ย เจ็ดชาติยังไม่หมดเลยฮะ บางคนที่ถวายใส่บาตรพระปัจเจกชาติเดียว เป็นเศรษฐีเจ็ดชาติเลยตุในเจ็ดชาตินะทำความไม่ดีทุกชาติ แต่ก็ยังรวยอยู่
ก็ยังรวยอยู่
ใช่ ชาติที่เจ็ดนะชาติสุดท้าย ตายก็ลงข้างล่างนะ ปัจจุบันมันมาจากอดีต อดีตมันไม่หมด ปันมันก็ไม่โผล่
ก็ไม่
ปัจจุบันกรรม แต่ยังอย่างเราบางคนเนี่ยอดีตหมดแล้วปัจจุบันไม่ทำมันก็เลยไม่มีหลวงตาเคยพิจารณาพวกที่เก็บขยะสมัยก่อนนะนะตอนที่ฝึกใหม่ๆกับท่านนะนั่นคือหมดบุญยังเป็นมนุษย์นะหมดไง
ครับ
หมดบุญ เราคิดอะไรไม่ออกแล้วกรรมไม่ดีส่งผลตั้งแต่เป็นมนุษย์แล้วไม่ออกเลยฮะต้องเก็บขยะกินนะ ถามว่าบางคนเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาด้วย บางคนเคยเป็นกษัตริย์มาก็มี
เคยเป็นกษัตริย์เคยรวยเคย
ในอดีตนู่นน่ะ
ครับ
เพราะโลกนี้มันไปเรื่อยมันกลม เพราะโลกไม่ใช่ของใคร ตำแหน่งในโลกไม่ใช่ของใคร
ครับ
ใช่ไหมล่ะ ฉะนั้นเราถ้าเราฝึกการเวียนว่ายตายเกิดนะเราเกิดตายเกิดตายเนี่ยเราก็จะเข้าใจอ่ะ เวลามีทุกข์เราก็ เข้าใจในการบรรเทาทุกข์นะ
ครับ
เวลาเรามีสุขมีทรัพย์มีอะไรเราก็ไม่เพลิน เราก็ฝึกเตรียมตัวที่จะต้องตายไง ต้องเกิดไง ถ้าเข้าใจอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็เบาใจแล้วล่ะ